ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับพี่น้องครับ กับทีเด็ดงัวงามจากคอกของฮ้อยวิเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีมาฝากพี่น้องหลายเลยเด้อครับเด้อ เป็นแม่ลูกเทพๆ นะครับพี่น้องครับ นี่จังคู่นี่ก็เทพ แล้วก็มีงัวท้อง แล้วก็ทางหลังผมอีกหลายเด้อครับพี่น้อง แม่ลูกหัวโล้นเลยนะครับพี่น้องครับ มีให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมได้ชมนี่เบิ่งหลายคู่เลยนะครับพี่น้องครับ มาเลือกมาชมเอากันแล้วกันนะครับ มีหลายอยู่ พิกัดของคอกฮ้อยวินะครับ ก็อยู่ที่บ้านหนองอีกุ้ม ตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ค่อยๆ เบิ่งไปทีละคู่ทีละโตกันแล้วกันนะครับเด้อ ผู้ใดอยากเบิ่งโคมหัวโล้นโคมใหญ่ก็โคมนี้ก็มีให้นะครับ เพื่อบ่การเสียเวลาครับ เดี๋ยวไปทักทายกับทางฮ้อยวิครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มีของดีของงามมาฝากเก่าแล้วครับ ถืกคือแพงก็เบิ่งเอา
ครับผม นี่เด็ด ฝากเบอร์โทร เบอร์โทรครับ
เอาตามนี้ เบอร์โทรที่ติดต่อได้ก็ 0646592486 ครับผม แต่ก็แอดไลน์ได้นำได้ครับ เบอร์นี้
ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานครับผม ครับผม
ต่อได้อีกเนาะ
ครับผม การรับประกันกัน 1 เดือนสากลทั่วไปครับผม
คู่แรกเอาโคมนี่เลย
เอาโคมนี่เลยครับ เอาเลย
อันนี้ลูกเทพคักๆ นะครับ หนังหนาใหญ่ ลูกพ่อใดจักเดือนแล้ว
ลูกพ่อใดเนาะ ว่าเดี๋ยวเอาไว้กันเด้อ
โอ้ แล้วมีใบ
มีใบอยู่ มันนึกว่าเอาแต่ลงรถ เดี๋ยวเอาไว้ได้กับเอานี่ละ
นี่ เอาสดๆ นี่แหละครับพี่น้อง ราคากันยังฟังไปพร้อมกัน แต่ว่าใหญ่หนาแฮงครับ เดี๋ยวเบิ่งงัวไปถ่ากันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอหาใบก่อนนะครับ นี่จักเดือนกับแม่ใหญ่ๆ บ่รู้ว่าแม่ท้องไปเด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักของงามนี่ก็ถือว่าคู่นี้เลยเด้อครับพี่น้องเด้อ เอาต่อได้อีกนะครับพี่น้อง นี่เบิ่งโคมนี่นะครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าใด เดี๋ยวให้เราหาใบก่อนนะครับเนาะ
เนาะ ใบก็เห็นนำกันนี่ละ
ลูกพ่อใดครับ
<laughs> ลูกพ่อใดวะเดี๋ยว
นี่เงาหางใหญ่ๆ เลยเด้อครับ
เอา ทำจะเอาออกมาได้
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเบิ่งให้ก็ได้ เอา นี่เด้อครับ
เดอะล็อก เดอะล็อก
ลูกของเดอะล็อกเด้อครับพี่น้อง เอา ลูกของเดอะล็อก KR515 นะครับ มีใบมีหลอดแดงๆ ให้
เอาแต่ได้รถลงมาครับ เอาแต่ลงจากรถ
เกิดวันที่ 18 กันยา 67 เด้อครับ ตามใบพี่น้อง
ครับ เอา ตามใบเด้อครับเด้อ
แม่เพิ่นท้องไปนี่
แม่ติดสัตว์แล้วครับ แต่ว่ายังบ่ได้ทับครับ
โอ้ เอามาฟังราคากันนะครับพี่น้อง คู่ใหญ่ๆ คู่นี้โคมนี่เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป 53,000 บาทครับผม
53,000 นะครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวจริงๆ ตัวใหญ่ ผู้ใดมักใหญ่ๆ แบบนี้ มาเบิ่งเอา แม่ก็ใส่ 150 พุ้นเด้อพี่น้องครับนี่
150 บวกแล้วครับแม่
150 กว่าๆ นะครับเนาะ 150 กว่าๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ออกไปพุ้นนะครับเนาะ นี่ ต่อรองเอา ต่อรองได้อีก ผู้ใดมักของใหญ่ๆ หนาๆ เด้อครับพี่น้องครับ มาเบิ่งตัวจริงนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่งคักๆ ให้ เงาหางนะครับเนาะ นี่ ตัวนี้ก็สูง 130 ได้เลยนะครับพี่น้อง
ลูกสาวมันหนาแฮงครับผมนี่
ลูกสาวหนาใหญ่แฮง ผู้ใดมักใหญ่ๆ มาเบิ่งตัวจริงก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่ นี่ เอา อย่าฟ้าวว่าแพงก่อนที่จะเห็นตัวจริงนะครับ หนังหนาใหญ่แฮงคัก
เป็นงัวลูกแรกเลยครับ เขาเพิ่นส่งซื่อ
เป็นงัวลูกแรกนะครับ
ครับผม พี่น้อง เจ้าของเพิ่นบอกว่างัวลูกแรกครับ เขาส่งซื่อ
แม่ก็เล็บดีๆ อยู่นะครับ มักของงามๆ ใหญ่ๆ มาเอาเลย 53,000 ต่อได้อีกนะครับพี่น้อง เอา
หนาครับ
นี่ ตัวนี้ลูกหนาแฮงเด้อครับพี่น้อง
สีดีพร้อม
เอาคู่นี้เบิ่งโดนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สีแดงดีพร้อมนะครับ เอาคู่แรกเบอร์ 1 เบอร์ที่ 2 ครับ
เบอร์ที่ 2 เอาแม่ท้องพุ่นก็ได้ครับ เอา บ่ได้เลี้ยงดอก เอาแล้วตามเลย
อันนี้น่าจะงัวสาวท้องแรก
ครับผม
ท้องจักเดือนกับพ่อใดครับ
ท้องรับประกันที่ 4 เดือนครับผม มีคลิปตรวจท้องให้ครับผม
อันนี้ประกันท้อง 4 เดือน ท้องกับพ่อ
KF31 ครับผม
ท้อง KF31 เนาะ นี่ แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ 147 บวกครับ
อันนี้ 147 บวกนะครับ ส้นสูงพี่น้อง เป็นงัวสาวท้องแรกนะครับ KF31 มีใบให้นะครับ ตัวนี้ห้อยวีว่าเท่าไหร่ครับ
26,000 บาทครับผม
ตัวนี้ 26,000 นะครับพี่น้องครับ 26,000 สูง 147 บวกนะครับเป็นงัวสาวท้องแรกพร้อมนะครับ
ครับผม รับประกันท้องที่ 4 เดือนครับผม
ประกันท้อง
มีคลิปตรวจท้องให้ครับ
เออ มีคลิปตรวจท้องให้ แข้งขาข้อขาดำดีนะครับเนาะ โบดได้เรื่องของความสดครับพี่น้อง แล้วก็ตัวใหญ่พร้อมนะครับ ตัวจริงนี่พี่น้อง เอา นี่ละ 26,000 นี่เบิ่งท่ายืนสวยๆ อ่ะ เป็นงัวแบบโบดจัดเต็มนะครับเนาะ นี่โบด
สาวท้องแรกครับ
เป็นงัวสาวท้องแรกนะครับ นี่ ผู้ใดถ้าเบิ่งงัวจากคอกของห้อยวีอยู่ก็มาเอานะครับพี่น้อง นี่สิพาเบิ่งข้างทางขวาให้นะครับ นี่โบดแบบเต็มเลยนะครับ การเดินการย่างขาบ่ทกบ่ถอนนะครับ อ่ะ นี่ให้เบิ่งนะครับ อ่ะ เบอร์ที่ 3 ครับบัดนี้
อันนี้ครับ หัวโล้นนี่เลยครับ
หัวโล้น อันนี้เป็นแม่ลูกเนาะ
ครับผม แม่เบียดเบียด 160 โลด
แม่สูงใส่ประมาณ ตีซะว่าใส่ 160 นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้แม่ใหญ่นะครับ ตัวยาวเป็นงัวหัวโล้นนี่แหละ เป็นลูกตัวแม่ ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณ 4-5 เดือนได้ครับผม
ลูกประมาณ 4 ถึง 5 เดือนเด้อครับพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่ เป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
บ่ลูกแรกกับลูกสองนี่แหละครับผม อยู่ประมาณนี้
อันนี้บ่ว่าลูกแรกกับลูกสองพี่น้องครับ
ครับผม
ตัวใหญ่แฮงๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้ใหญ่แฮงนะครับเนาะ นี่นะครับ แม่ทับไปครับนี่
แม่ท้องว่างครับผม
อันนี้แม่ท้องว่างเด้อครับพี่น้อง ก็สิพาเบิ่งข้างทางนี่ แม่นี่ใหญ่แฮงนะครับเด้อ
ลูกสาวเป็นลูกสาว VL โรโจครับผม
เป็นลูก VL โรโจนะครับเนาะ นี่ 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 เอา เออ นี่ เท่าไหร่ครับคู่นี่
28,000 บาทครับผม
คู่นี่ 28,000 นะครับ
ครับผม แม่ เอาเลย ใส่ ยาวๆ ใหญ่ๆ นี่ละ
แม่ใส่ 160 ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับ เอายืนดีๆ ก่อนลูก อยากให้เห็นหน้าลูก เอาอย่าฟ้าวคัน นี่
เซาคันไหมลูก
เดี๋ยวเซาคัน
หาเงินกันเร็ว
หาเงินก่อน เออ นี่เอา หันหน้าไปทางพุ่น อ่ะ
มา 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 มา
เออ นี่ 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 28,000 ตัวเนาะ
นะครับ 28,000 เลยครับ
นี่เบิ่งเอามุมนี้พี่น้องครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานครับผม
อันนี้ส่งฟรีทั่วอีสานพร้อม ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง เอาเลือกเอาตัวใหญ่ๆ นะครับพี่น้องครับ
ลูกงามครับ
ลูกงามนะครับ ก็สิมีอันนี้ อันนั้นปานนะครับ ข้างขวานี่พี่น้อง เอานี่ ใหญ่ๆ นี่แหละครับผม เอานี่แหละ 28,000 พี่น้องเบิ่งคิดว่า 53,000 สิส่ำใด มาเบิ่งเอาเด้อครับ คู่นี้พี่น้อง เด็ดเลยล่ะ เบอร์ที่ 4 ครับ
เบอร์ที่ 4 เดี๋ยวไล่ลูก เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ เอาตัวลูกอยู่นี่ เอาตัวลูกอยู่ก่อนนี่ครับ
อันนี้แม่กับลูกติ
แม่ลูกครับผม
ใหญ่ส่ำแม่เหรอพี่น้อง
แม่กับลูกส่ำกันนี่นะ
เอาลูกหัวโล้นธรรมชาติ
แม่นครับ นะครับ แม่กับหัวโล้นครับผม
แม่กับหัวโล้นธรรมชาติ ลูกนี่ 135 137 ไปเลยเด้อครับ ส่วนสูงพี่น้อง ลูกตัวแม่ บัดนี้แม่เพิ่นท้องไปนี่
แม่ยังบ่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างเนาะ แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่ก็สิสูง 155 บวกพู้นแหละครับ
อันนี้ 155 บวก เป็นงัวลูกใดครับนี่
เป็นลูกแรกนี่แหละครับ
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้อง คู่นี้คมใหญ่เลยนะครับ นี่ เอา คู่นี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไป 35,000 บาทครับผม
อันนี้ 35,000 เด้อครับพี่น้อง
35,000 เลยครับ เอาเลย
คมใหญ่ๆ นี่แหละครับผม 35,000 เดี๋ยวเห็นเบื้องหน้าลูกนะครับเนาะ นี่ 35,000 ลูกนี่ตัวใหญ่นะครับ นี่ แม่โบดครบเครื่องเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ คู่นี้คมใหญ่ 35,000 เอา นมกับบ่ติ่งหรอกครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งเอาชัดๆ ไปเลยนะครับ แม่ท้องว่างอยู่เนาะ
แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างนะครับ น่าจะงัวลูกแรกอะพี่น้องครับ นี่เบิ่งเอานะครับ อ๋อ จะให้เบิ่งไกลๆ คมใหญ่ๆ นี่แหละครับ
เดี๋ยวไล่ลูกคมนี่มาให้กัน
เออ เดี๋ยวให้เบลเราไปไล่ลูกของคมต่อไปมาให้นะครับพี่น้องครับ เอา นี่ คันมันยืนดีๆ เนี่ยมันตัวบักใหญ่เด้พี่น้องครับ มันต้องยืนกลมซื่อๆ นี่ มาเบิ่งเอา ผู้ใดมักงัวงามๆ จากคอกของฮ้อยวินะครับเนาะ กะมาเลือกเอาพี่น้องครับ
ต่อไปก็คมนี้เลยครับนี่
คู่ต่อไปคู่นี้เนาะ
คมนี้เลยครับ คู่นั้นเลยครับ
โอ้ คู่นั้น
แม่นครับ คู่นี้เลยครับ
แม่อยู่ข้างรถนี่เด้อครับเด้อ
แม่ครับ แม่อยู่ข้างรถ
เป็นลูกตัวแม่คือกัน
ครับ แม่น
นะครับเนาะ ลูกตัวใหญ่ แม่ก็ใส่ 150 ได้นะครับ นี่ แม่เพิ่นท้องไปคู่นี่
แม่ก็ยังท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่าง ให้ลูกมาจักโตแล้วครับ
ก็แม่เป็นลูกแรกครับผม
เป็นงัวลูกแรกของแม่นี่เด้อครับพี่น้อง
แต่แม่มันติดสัดแล้วนะครับ
แม่กำลังขึ้นอยู่ แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่ก็สูงประมาณ 50 บวกนะครับ
อันนี้ใส่ 150 กว่าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูก ลูกนี่แดงเข้มเลยนะครับเนาะ
ลูกเป็นลูกของช็อกโกแลตครับผม
ลูกช็อกโกแลตจักเดือนแล้วครับ
ประมาณ 7 เดือนได้ครับ
ประมาณ 7 เดือนได้เด้อครับพี่น้อง ลูกของช็อกโกแลตนะครับเนาะ แดงเข้ม แดงโบดเลยล่ะครับผม เออ นี่แดงแข้งขาใหญ่ คู่นี้ฮ้อยวิว่าไว้เท่าไหร่ครับ
28,500 ครับผม
อันนี้ก็ 28,500
28,500 ครับผม
28,500 เอา เดี๋ยวผมจะไล่งัวไปทางนั้นให้นะครับ มันยังสิบ่ย้อนแสง พี่น้องจังจะเห็นชัด เอา เดี๋ยวเด้อ ออกมากันลูก ออกมากัน มันมืดโพด เออ
ไปแล้วหมดไปเปลี่ยนทาง
ทางนี้
เปลี่ยนทางลูก เปลี่ยนทาง
เออ นี่ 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 เอา
เอาท่านี้ก็ได้ เอา
ท่านี้ก็ได้ เอา ดิ เออ อ่ะ อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง 28,500
เอาไปหาแม่ดูลูก
นะครับ 28,500 เอาไล่มาทางพี้ครับ จั่งเห็นชัด เออ นี่ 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 มาลูกมา ขวาง
เอาไปหาแม่ เอาไปทางนั้น
เออ
สวมทางนั้นแน่แม่ล่ะ
ครับผม
สวมทางมันเห็น
เออ
นี่ นั่นแหละแน่แม่ หาเงินตัว
นี่แหละครับผม อยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ นี่ เด็ดเลยเด้อคู่นี่ โคมนี่ โคมใหญ่เด้อครับพี่น้อง 28,500
ใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูกละ
ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ
กินเก่งพร้อมละแม่เพิ่นมันหั่น
เออ ดึงแม่ออกไป
หญ้าบ่หลายปานใด
ดึงแม่ออกไป
มันหลายตัวก็ธรรมดาเลย กินตัวละหอบ
นี่ นี่ เอา คู่นี่ 28,500 เอา นี่ นี่ เบิ่งท่าย่างครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งคู่ต่อไปครับผม ตัวต่อไป
คู่ต่อไป เอาตัวพุ่นก็ได้ ตัวอยู่กินนมอยู่พุ่นเลย
หัวโล้นนะครับเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่หัวโล้นนะครับพี่น้อง
โล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูก
ต้น อ่ะ ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกสิบ่ได้ 4 เดือนอยู่บ่ครับ
4 เดือนลูกตัวแม่เด้อครับ
ครับผม
อันนี้เบิ่งลูก
อันละ มึงนั่นละ
เอา เห็นไป 4 เดือนลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ครับผม
ไอ้เป็นงัวลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ลูกแรกครับผม
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องเด้อ แม่นี่สูงเท่าไหร่ 140
ประมาณ 140 ได้ครับ
140 กว่าๆ นะครับพี่น้องครับ
เออ เอามาลูก
เอามาลูกยางมา 140 กว่าๆ นะครับ เออ เดี๋ยวให้เบิ่งสองข้างนะครับ 140 กว่าๆ ลูก เดี๋ยวลูกเพิ่นแล่นไปพุ่นแล้วพี่น้อง นี่ มาเบิ่งมุมไกลๆ นำนะครับ ผู้ใดเห็นบ่ชัดก็ได้ มันตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดก็ได้ เออ นี่ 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 ลูกมาแล้ว เราสิถามราคาให้นะครับเนาะ เออ คู่นี้นี่เท่าไหร่ครับ
16,000 บาทครับผม
อันนี้ 16,000 เด้อพี่น้อง เอา ผู้ใดหาหมื่นกว่าบาทอยู่ก็มาเอาคู่นี้เนาะ อยากได้หัวโล้นนี่ 16,000 ครับผม นี่ 16,000 อ่ะ เบิ่งมุมนี่ แม่ไซส์ 140 นะครับเนาะ ลูกโตแม่ อ่ะ แม่ท้องว่าง เอา มาเอานะครับ เป็นงัวโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เออ ให้เพิ่นไปกินหญ้าซะ ตัวต่อไปครับ
เอาตัวท้ายรถเลยครับ เดี๋ยวไล่ลูกให้คราวเดียว ลูกอยู่นี่ละ
โอ้ อันนี้ก็เป็นแม่ลูกนะครับสีแดงเข้มแดงใหม่นะครับ
ครับผม
อ่างๆ ก็โบดเข้มเลยแหละพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็ไซส์ 140 กว่า เดี๋ยวให้ห้อยวิย่างไปไล่ลูกมาเด้อครับพี่น้อง เอาเบิ่งแม่นี่ถ่ากันแล้วกัน ผู้ใดอยากจะได้ก็มาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง นี่ คู่แรกนี่บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นละ เดี๋ยวถ่าห้อยวิก่อนนะครับ เห็นละ เราไปไล่งัวอยู่ทางไหน เอารอแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ กะเลื่อนไปเบิ่งก่อนก็ได้ เอายืนลูกยืนนี่ เชียวตัวนี้ให้เบิ่งชัดๆ เนาะ ลูกของแม่แรกนี่ครับ ผู้ใดเห็นท่านชัด เออ ใหญ่แฮงงามนะครับ อ่ะ นี่เบิ่งเงาหาง นี่ บ่มีปาดบ่มีด่าง งามคักเด้อครับตัวนี้พี่น้อง เออ มาเอาเลย ใหญ่ๆ งามๆ นี่แหละ ไปใส่ละ ห้อยวีแล้วไปใส่ละ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เราไปหา ไปใส่บุ เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาพี่น้องครับ คู่สุดท้ายนะครับพี่น้อง
คู่สุดท้ายครับ
ลูกมาแล้วเด้อครับเด้อ ของแม่อ่างๆ ใหญ่ๆ นี่เมื่อกี้แหละครับผม เป็นลูกตัวแม่เด้อครับ ตัวใหญ่แล้ว ไอ้ตัวนี้ลูกจักเดือนแล้วครับ
ประมาณ 7 เดือน 8 เดือนได้ครับผม
7 เดือน ลูกพ่อใดนี่
ลูกจำบ่ได้นะครับ แต่ว่ามีใบมีหลอดนะครับ เดี๋ยวค่อยมากันอีกทีนึง
อันนี้บ่รู้ว่าลูกพ่อใด แต่มีใบมีหลอด
มีลูกใบมีหลอดครับผม
แม่เพิ่นทับหรือท้องไป
แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่าง แม่สูง 140 กว่าเด้อพี่น้อง ลูกที่ใดก่อนนี่
ไหนบ่เป็นลูกแรกกับลูกสองนี่แหละครับ
เอาคู่นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
27,000 บาทครับผม
คู่นี้ 27,000 เด้อครับพี่น้อง
เอาเลยครับ ใหญ่ๆ นี่ละ
27,000 ต่อเอานะครับเนาะ ใหญ่ๆ อ่างๆ ลูกใหญ่ๆ นี่แหละครับ 27,000 เป็นลูกตัวแม่ ผู้ใดไอ้สงสัยอิหยังตรงใดให้ถามเด้อครับพี่น้องเด้อ สงสัยรายละเอียดตรงไหนที่ผม
โทรวิดีโอคอลมาอีกทีนึงก็ได้ครับผม
วิดีโอคอลมาเบิ่งก็ได้นะครับ คอกของฮ้อยวินี่แม่นว่ากับ 20,000 กว่านึงแม่พี่น้องครับ นี่ บดแล้วก็ให้ลูกแดง
เชื่องใหญ่ๆ เลยครับ
นี่อ่างๆ คือแม่เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเล็บนะครับพี่น้อง
เล็บสวยครับผม
นี่เล็บสวยๆ เลยนะครับ อ่ะ เบิ่งเอา นี่ เบิ่งไกลๆ นะครับพี่น้อง นี่ เอานี่เด้อ ผู้ใดหางัวหลักสองกว่าแม่ลูกใหญ่ๆ
ไหนเป็นลูกแรกแล้วครับ เบิ่งแล้ว
อ่ะ น่าจะลูกแรกว่าซั่นนะครับพี่น้อง ผู้ใดมักของงามผมแนะนำคู่แรกเลยนะครับ ลูกนี่งามแฮงนะครับพี่น้องครับ แม่ใหญ่ๆ เอามาเลือกเอา มักตัวใดก็ได้ ฮ้อยวิก็มีให้แค่นี้เนาะ
ครับผม มีแค่นี้แหละครับผม
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับผม ลาครับ สวัสดีครับ